ในการบริหารร่างกาย แนะนำให้ท่านใส่ชุดที่สบาย ไม่รัดจนเกินไป และใช้เก้าอี้ที่ไม่มีล้อนะคะ เพื่อป้องกันการลื่นค่ะ
วันอาทิตย์ ท่ายกแขน เป็นการบริหารกล้ามเนื้อไหล่ ช่วยในการเอื้อมหยิบของและป้องกันไหล่ติด ให้นั่งบนเก้าอี้ เอามือวางข้างลำตัว จากนั้นค่อยๆยกแขนขวาขึ้น ค่อยๆวางแขนขวาลง สลับข้าง ค่อยๆยกแขนซ้ายขึ้น ค่อยๆวางแขนซ้ายลง ค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างขึ้น และค่อยๆวางแขนทั้งสองข้างลง ทำสลับกันไปเรื่อยๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย วันจันทร์ ท่ากันเชียง เป็นการบริหารกล้ามเนื้ออก ทำให้กล้ามเนื้ออกแข็งแรง ช่วยขยายปอด และป้องกันไหล่ติด ให้นั่งบนเก้าอี้ เอามือวางข้างลำตัว จากนั้นค่อยๆยืดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้า ค่อยๆย่อแขนทั้งสองข้างมาชิดลำตัว ทำสลับกันไปเรื่อยๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย วันอังคาร ท่าเหยียดข้อเท้า เป็นการบริหารกล้ามเนื้อน่อง ทำให้กล้ามเนื้อน่องแข็งแรง ช่วยในการพยุงตัวและทรงตัว ช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้ดี ให้นั่งบนเก้าอี้ เอามือวางข้างลำตัว จากนั้นค่อยๆยกขาขวาขึ้น และกระดกข้อเท้าขึ้น แล้วลง ค่อยๆวางขาขวาลงบนพื้น วันพุธ ท่าเหยียดเข่า เป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ทำให้กล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรง ช่วยในการเดิน การยืน และการนั่ง ให้นั่งบนเก้าอี้ เอามือวางข้างลำตัว จากนั้นค่อยๆยกขาขวาขึ้นและเหยียดเข่าให้ตึง ค่อยๆย่อเข่าและวางขาขวาลงบนพื้น สลับข้าง ค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นและเหยียดเข่าให้ตึง ค่อยๆย่อเข่าและวางขาซ้ายลงบนพื้น ทำสลับกันไปเรื่อยๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย วันพฤหัสบดี ท่าเหยียดหลัง เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลัง ทำให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรง ช่วยในการก้มเก็บของและใส่ถุงเท้า ให้นั่งบนเก้าอี้ เอามือวางข้างลำตัวและกางขาออกเล็กน้อย จากนั้นค่อยๆเอามือทั้งสองข้างจับที่เข่าขวา ค่อยๆก้มลงเท่าที่ก้มได้ และเอามือทั้งสองข้างไปแตะที่ข้อเท้าถ้าทำได้ ค่อยๆเงยขึ้น สลับข้าง ค่อยๆเอามือทั้งสองข้างจับที่เข่าซ้าย ค่อยๆก้มลงเท่าที่ก้มได้ และเอามือทั้งสองข้างไปแตะที่ข้อเท้าถ้าทำได้ ค่อยๆเงยขึ้น ทำสลับกันไปเรื่อยๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย วันศุกร์ ท่างอและเหยียดสะโพก เป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้กล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรง ช่วยในการเดิน การยืน และการนั่ง ให้ลุกขึ้นและเอามือจับที่พนักพิงเก้าอี้ จากนั้นยกเท้าขวาขึ้นเล็กน้อย แล้วค่อยๆเหยียดเท้าไปข้างหลัง ค่อยๆงอเข่ามาข้างหน้า และวางเท้าลงบนพื้น สลับข้าง ยกเท้าซ้ายขึ้นเล็กน้อย ค่อยๆเหยียดเท้าไปข้างหลัง ค่อยๆงอเข่ามาข้างหน้า และวางเท้าลงบนพื้น ทำสลับกันไปเรื่อยๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย วันเสาร์ ท่าเอนลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อลำตัว ช่วยในการทรงตัวขณะยืน เดิน นั่ง และหมุนตัว ให้ยืนตัวตรง และเอามือวางชิดลำตัว จากนั้นค่อยๆเอนลำตัวไปทางซ้าย ค่อยๆเอนกลับมาที่เดิม สลับข้าง ค่อยๆเอนลำตัวไปทางขวา ค่อยๆเอนกลับมาที่เดิม ทำสลับกันไปเรื่อยๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย